ของพศนี้เป็นดีว่ารุ่นใหม่นะคะ
ใครเนาะใครเนาะ
เราได้แอบแง้มๆชื่อเล่นไว้แล้ว หลายคนก็คงจะเดากันได้แล้วนะคะนั่นก็คือคุณแก้มวิชานีเปียกินนั่นเองนะคะแล้วก็แน่นอนว่าอีกหนึ่งคนที่จะมาร่วมสร้างสีสันและความไพเราะกับบทเพลงนะคะให้มากยิ่งขึ้นค่ะนั่นก็คือคุณโก้มิสเตอร์แซกแมนนั่นเองนะคะตอนนี้พร้อมอยู่แล้วค่ะที่จะมาสร้างสีสันให้กับเราถ้าเช่นนั้นขอเสียงปรบมือต้อนรับการแสดงชุดต่อไปของเราเลยค่ะ
ปรบมือดังๆเลยครับ
สวัสดีค่ะ
เมื่อลมฝน บนฟ้า ลอย ต้น ไม้พลิ้ว ลูกกิ่งใบ เหมือนจะเอ็น รากคลอนถอนไป แต่ เหล่าไม้ กลับงาม พระ พรหมท่าน บันดาลให้ฝนหลั่ง เพื่อประทังชีวิตไม่สาง น้ำทิพย์สาด เป็นสายพลายพลิ้วทิวงาม ทั่วแคว้นชื่นธารา สาดเป็นสายพลายพลิ้ว ทิวทุ่ง แดดทอรุ้ง อารามตา รุ้ง ลามพร่างพรายนภา ยา เมื่อฝนมาแต่ไกล พระพรหมช่วยอำนวยให้ชื่นช่ำเพื่อจะนำดับความร้อนใจ น้ำฝนหลั่ง ลงมา จากฟ้า แดนไกล พืชพันธุ์ไม้ชื่นยืนยง ขอบคุณค่ะ สวัสดีนะคะ บายดีไหม โอ้ยน่ารักมากนะคะ วันนี้แก้มรู้สึกดีใจแล้วก็ มีความสุขมากๆ เพราะว่าได้กลับมายืนที่บ้านตัวเองนะคะ จังหวัดภูเก็ตอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่รู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจมากๆในวันนี้คือได้ร่วมเล่นกับวงดนตรีเฉลิมราชนะคะ ขอเสียงให้กับวงดนตรีเฉลิมราชและอาจารย์วิรัตด้วยค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะจริงๆแก้มก็มีอีกบทเพลงหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นเพลงที่ไพเราะมากๆ แล้วก็เชื่อว่าหลายๆคนต้องชอบเพลงนี้เหมือนกับแก้มนะคะ ก็คือเพลงอาทิตย์อับแสงนะคะ แต่ว่าเพลงนี้นะคะก็เป็นเพลงที่จะต้องมีแซกโซโฟนด้วย เพราะฉะนั้น ขอเสียงให้กับพี่โก้มิสเตอร์แซกแมนอีกครั้งหนึ่งค่ะ เคยชม ร่วมพิรมใจ ด้วยความรักจริงยิ่งใหญ่ ผูกพันหัวใจเรามัน รักเอ่ย เคยอยู่เคียงกัน ร่มเย็นไม่เว้นวายวัน ให้ความสัมพันธ์ยืนยง ที่ว่างามยามอยู่เคียงคง สุริยาแสงส่อง ปวงชีวิตในโลกดำรงรักใจ ร่างกัน วันห่างไปไกล มืดมนมองมัวปานใด เข็นใจ รันจวน ไป กัน พาพรันใจครู ร่างกายสุดโทรมทุกส่วน จิตใจร้อนรุนแรงอ่อน รักเอ่ย เลยกลับอาวรณ์ ค่ำคืนฝืนใจไปนอน มองดูเหมือนฟองไฟ ที่ว่าสามยามห่างดวงกมล สุริยามองมน ปวงชีวิตในโลกอับจนเสื่อมส หวัง คอยเฝ้ามองยาม จวบจนที่ว่าเรื่องงาม ส่งความรักอย่างคืนคง ขอบคุณค่ะ พี่โก้มิสเตอร์แซกแมนค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับนะฮะช่วงนี้เรามาคุยกับแก้มกันดีกว่านะครับปรบมือดังให้กับแก้มอีกครั้งหนึ่งครับ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
เพลงนี้เป็นเพลงประกอบละครด้วยพระอาทิตย์ดับแสงนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ น้องโดมจารุวัฒน์ร้องไว้ด
นะฮะโอ้นะครับเป็นอีกหนึ่งเพลงเพราะนะครับวันนี้ได้มีโอกาสกลับมาเที่ยวที่บ้านเป็นยังไงบ้างอะ
้วยค่ะ ใช่ค่ะดีใจมากค่ะ
เห็นลงเครื่องมาปุ๊บไปหาคุณแม่ก่อนเลย
ใช่ค่ะ
ไปกินข้าวกับคุณแม่ก่อนเลยนะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ครับน่ารักมากๆเลย
และนี่กะว่าจะอยู่กี่วันคะเนี่ย
โอ้พรุ่งนี้มีงานต่อค่ะก็ต้องกลับ
อ๋อก็ต้องรีบบินกลับ
ใช่ค่ะ พรุ่งนี้เช้าเลยค่ะ
ค่ะไหนๆมาร่วมงานนะคะบทเพลงแห่งแผ่นดินทั้งทีร้องบทเพลงพระราชนิพนธ์ในฐานะที่น้องแก้มก็เป็นคนรุ่นใหม่
โอ้วันนี้ ครับ
ค่ะ
ร้องเพลงได้ทุกแนว
ค่ะ
มีความรู้สึกอย่างไรคะกับบทเพลงพระราชนิพนธ์ค่ะ
จริงๆต้องบอกว่า ตอนแก้มเรียนชั้นประถม จริงๆได้ฟังเพลงพระราชนิพนธ์มาตั้งแต่ตอนนั้นเลย เพราะว่าทางโรงเรียนให้เราฝึกร้องในวิชา
ครับ
ค่ะ
ดนตรีสากล แล้วก็ต้องสอบด้วย เพราะฉะนั้นเราจะซึมซับมาตั้งแต่ตอนนั้น แล้วมันเกิดความชอบเกิดขึ้นในตอนรุ่นนั้นนะคะ แล้วแก้มก็ประกวดเพลงพระราชนิพนธ์ค่อนข้างที่จะบ่อยมากเช่นเดียวกัน
อ๋อ
ค่ะ ก็เลย รู้สึก ภูมิใจแล้วก็มีความสุขทุกครั้งที่ได้ร้องและได้ฟังค่ะ
รู้สึกอย่างไรบ้างครับบทเพลงพระราชนิพนธ์ร้องยากไหม
จริงๆต้องบอกว่าครั้งแรกที่ได้ฟังร้องยากมากค่ะ เพราะว่าโน้ตค่อนข้างที่จะส่วนใหญ่เป็นโน้ตครึ่งเสียง แล้วก็ เป็นทางดนตรีแจ๊สอะค่ะ ซึ่งเมื่อก่อนเป็นเด็กก็ไม่ทราบนะคะว่าเป็นดนตรีแจ๊ส แต่พอโตขึ้นมาเพิ่งทราบว่า อ๋อเราได้ซึมซับดนตรีเหล่านี้ตั้งแต่เด็กๆเลย เพราะการ พระราชนิพนธ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทำให้เราได้ฟังเพลงแนวนี้ แล้วก็ซึมซับแล้วทำให้แก้มได้เข้าเรียนต่อในคณะดุริยางคศาสตร์เอก voice jazz ที่มหาวิทยาลัยศิลปากรค่ะ แล้วก็
อืมค่ะ
ตอนนี้ก็จบแล้วค่ะ
โอ้นะครับยินดีด้วยนะครับปรบมือให้กับแก้มด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
แสดงว่าจริงๆแล้วบทเพลงพระราชนิพนธ์ไม่ใช่เพียงแค่บทเพลงที่สร้างความไพเราะทางการได้ยินอย่างเดียวแต่ให้โอกาสให้ชีวิต
ครับ
ใช่ใช่ค่ะ
ให้การศึกษากับน้องแก้มด้วย
อย่างที่พี่โก้มิสเตอร์แซกแมนบอกนะครับว่า คือถ้าผ่านบทเพลงพระราชนิพนธ์ไปได้คุณสามารถเล่นได้ฝึกฝนจนคุณเล่นได้คุณก็จะเก่ง นะครับแล้วคุณก็จะสามารถที่จะนำบทเพลงพระราชนิพนธ์เนี่ยไปใช้ในการแข่งขันหรือว่าในการที่จะต้องใช้ในชีวิตประจำวันในการ
จริงค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ของชีวิตนักดนตรีเนี่ยนะครับไปแสดงความสามารถได้อย่างมากมายเลยทีเดียว
ถูกต้อง
ค่ะ
ฝากทิ้งท้ายไว้ในช่วงนี้นะครับกับพ่อแม่พี่น้องชาวภูเก็ตด้วยนะครับกับบทเพลงพระราชนิพนธ์ด้วยเชิญนะครับ
ค่ะก็ รู้สึกดีใจแทนชาวภูเก็ตนะคะ ที่มีงานดีๆแบบนี้เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นยังมีอีก2วัน ก็มาชมนิทรรศการข้างในก็ได้ แล้วก็มาฟังเพลงเพราะๆจากวงดนตรีเฉลิมราชย์รวมไปถึงศิลปินอีกเยอะแยะมากมายนะคะ ที่พรุ่งนี้ก็จะได้เจอกับน้องนนท์ น้องนนท์ด้วย แล้วก็อีกหลายๆท่านเลยที่ได้เจอกันพี่โก้ก็ยังอยู่นะคะ ก็ยังไงฝากให้น้องๆทุกคนลองฟังกันนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ ลอง ฟังแล้วก็ซึมซับสิ่งเหล่านี้เพราะมันทำให้เราทั้งมีความสุขแล้วก็ ภูมิใจที่เราได้ฟังบทเพลงที่ในหลวงของเราเป็นผู้พระราชนิพนธ์ไว้ค่ะก็ยังไงฝากสำหรับเพลงบทเพลงพระราชนิพนธ์ด้วยนะคะ
ค่ะและก็ต้องขอเสียงปรบมือนะคะให้กับศิลปินของเราค่ะน้องแก้มวิชานีเปียกฤษค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
โชคดีครับนะฮะ
ขอบคุณค่ะ
สวยขึ้นด้วยนะครับผอมลงเยอะเลยนะฮะ
สวยขึ้นตลอด สวยขึ้นจริงๆนะคะเห็นแล้วชาวพี่น้องชาวภูเก็ตก็ยิ่งภาคภูมิใจ
ครับผม เนาะ
และขอเสียงปรบมือให้กับการแสดงจินตลีลากับสื่อประสมสามมิติประกอบน้ำพุดนตรีชุดด้วยพระบารมีปกเกล้าค่ะ
อัคระศิลปินกองศาสตร์กรองศิลป์การดนตรี ร้อยกรองบทกวีซึ้งกมล ตราฟากฟ้า ครึ้มฝนต้นไม้ทุกต้นขอยินดี รู้รักสามัคคีเพื่อพ่อแห่งไทย เหล่าประชาคารวะสดุดี แผ่นดินนี้มีสุข ด้วยองค์พระทรงชัย บรรดาชาติชนชื่นชมสมใจ ถวายบังคมเทิดไทยภูมิพลมหาราชา ภักดีถวายดวงใจของไทยทั้งชาติ มหาราชปราดเปรื่องเรื่องของกีฬา ล้ำเลิศสื่อสารพลังงานแทนแก้ปัญหา ฝนหลวงฟ้าห่วงชาวนา ชาติไทยนับว่าโชคดี ทรงนำเศรษฐกิจพอเพียงหล่อเลี้ยงชีวา เป็นปรัชญาเรื่องฟ้ากองปัตภี ไทยทั้งพ้องภูมิใจไทยเป็นไทยจนวันนี้พระองค์ภูมิพลที่คุ้มครองไทย ภักดีถวายดวงใจของไทยทั้งชาติ มหาราชปราดเปรื่องเรื่องของกีฬา ล้ำเลิศสื่อสารพลังงานแทนแก้ปัญหา ฝนหลวงฟ้าห่วงชาวนา ชาติไทยนับว่าโชคดี ทรงนำเศรษฐกิจพอเพียงหล่อเลี้ยงชีวา เป็นปรัชญาเรื่องฟ้ากองปัตภี ไทยทั้งพ้องภูมิใจไทยเป็นไทยจนวันนี้พระองค์ภูมิพลที่คุ้มครองไทย ไทยทั้งพ้องภูมิใจไทยเป็นไทยจนวันนี้พระองค์ภูมิพลที่ คุ้มครองไทย
ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยนะครับขอบคุณศิลปินและก็นักแสดงทุกๆท่านเลยนะครับเพื่อเป็นการขอบคุณครับ
ค่ะเราจะมีการมอบเป็นช่อดอกไม้ที่ระลึกนะคะให้กับศิลปินนักแสดงแล้วก็ตัวแทนนะคะจากทุกภาคส่วนเลยค่ะในโอกาสนี้นะคะดิฉันต้องขอเรียนเชิญท่านไมตรีอินทุสุดค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตให้เกียรติขึ้นบนเวทีเพื่อมอบช่อดอกไม้เป็นเกียรติให้กับศิลปินนักแสดงและผู้แทนคณะกรรมการดำเนินงานโครงการในลำดับต่อไปด้วยค่ะขอกราบเรียนเชิญค่ะ
กลับเรียนเชิญครับ
เป็นสีสันการแสดงแรกให้กับเราเลยขอเสียงปรบมือให้กับคุณแม่จิ้วด้วยนะคะ เป็นการแสดงที่น่ารักนะคะแล้วก็แสดงถึงเอกลักษณ์ของชาวใต้โดยเฉพาะชาวเลนี่แหละค่ะ และท่านต่อไปค่ะคุณวิชานีเปียกลิ่นค่ะน้องแก้มเดอะสตาร์ค่ะ มีแฟนคลับบนเวทีด้วยนะคะ <laughs> และต่อไปเลยค่ะ
เรียนเชิญอาจารย์สุนทีอัศวละหมงคลนะครับผู้ฝึกสอนและผู้ควบคุมการแสดงลีลาศครับจากบุญเลิศลีลาศครับ ลำดับต่อไปเป็นตัวแทนจากการแสดงจินตลีลานะครับคุณปทุมวดีคงวันครับจาก Dance Step by ครูอ้อนนะครับ
ท่านต่อไปขออนุญาตกล่าวชื่อเลยนะคะ
ลำดับต่อไปนะครับเพื่อรับช่อดอกไม้เป็นการขอบคุณนะครับขอเรียนเชิญคุณจำนงแสงวิเชียรนะครับประธานคณะ
และท่านสุดท้ายนะคะเรียกว่าเป็นตัวแทนของทั้งศิลปินแล้วก็เป็นผู้แทนของโครงการด้วยค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับอาจารย์นนท์บุรณสมภพค่ะกรรมการมูลนิธิหอสมุดดนตรีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 และที่ปรึกษากิตติมศักดิ์โครงการอัครดุริยศิลปินราชสดุดี 84 พรรษาค่ะขอเรียนเชิญค่ะ ค่ะขอบพระคุณนักแสดงทุกท่านเลยนะคะแต่ยังเรียนเชิญอยู่บนเวทีกันต่อค่ะและ
ขอบพระคุณนะครับขอเสียงปรบมือดังๆด้วยนะครับและลำดับต่อไปนะครับก็เป็น ว่าที่ร้อยตรีสมภพก้อนแก้วนะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเทพกษัตรี ครับขึ้นรับมอบของที่ระลึกนะครับขอเรียนเชิญตัวแทนนะครับ ขอเรียนเชิญตัวแทนของว่าที่ร้อยตรีสมภพก้อนแก้วนะครับท่านผู้ว่าอยู่ก่อน
ขอเสียงปรบมือด้วยนะคะ
ในโอกาสนี้เราจะร่วมบันทึกภาพเป็นที่ระลึกนะครับขอเรียนเชิญ
ค่ะเรียนเชิญคณะกรรมการดำเนินโครงการและคณะกรรมการมูลนิธิหอสมุดดนตรีพระบาทสมเด็จพระ
เกิดพันธ์และคุณวรวิตาจันหุ่นในฐานะของตัวแทนของมูลนิธิหอสมุดดนตรีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ภายใต้ชื่อโครงการอัครดุริยศิลปินราชสดุดี 84 พรรษาหวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านผู้เกียรติทุกท่านคงจะได้รับความอิ่มเอมและก็ความซาบซึ้งในบทเพลงพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและได้รับทราบถึงพระอัจฉริยภาพของพระองค์ทางด้านการดนตรี ซึ่งเป็นที่ประจักษ์ทั้งในประเทศและต่างประเทศครับ
และนับเป็นความภาคภูมิใจของปวงชนชาวไทยค่ะ ที่ได้เกิดมาบนพื้นแผ่นดินไทย ใต้ร่มพระบารมี แห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดชและดิฉันเชื่อว่าบทเพลงเหล่านี้ก็ยังจะคงบรรเลงและขับขานอยู่ในหัวใจของพวกเราพสกนิกรชาวไทยทุกคนตราบนานเท่านาน ขอพระองค์ทรง
อาจารย์อรรถสิทธิ์วิริยกุลด้วยนะครับ แล้วก็ผู้เกี่ยวข้องทุกท่านนะครับ เรายังมีงานอีก 2 วันด้วยกันนะครับ ขอเชิญชวนนะครับ
ค่ะมาชมกันได้เลยนะคะกับคอนเสิร์ตบทเพลงแห่งแผ่นดินครั้งที่ 9 ซึ่งครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายแล้วด้วยนะคะที่จังหวัดภูเก็ตนะคะ ซึ่งเราจะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้และมะรืนนี้อีกหนึ่งวันนะคะก็คือวันที่ 18 และวันที่ 21 ตุลาคมนั่นเองค่ะน้องหนูคนไหนที่มีความสามารถด้านทักษะการร้องเพลงพระราชนิพนธ์ก็สามารถมาร่วมแข่งขันกันได้นะคะสำหรับวันนี้ค่ะรายการของเราเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้ว ท้ายที่สุดเนี่ยก็ต้องขอขอบพระคุณแขกผู้มีเกียรติพี่น้องชาวจังหวัดภูเก็ตทุกท่านเลยนะคะที่สละเวลามีค่ามาร่วมชื่นชมและบรรยายกับพวกเราค่ะ
ถ้าหากมีสิ่งใดผิดพลาดพลั้งไปต้องขออภัยด้วยนะครับ ผมคุณากรเกิดทันครับ
และดิฉันวรวิตาจันหุ่นค่ะต้องลาไปก่อนเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอบคุณครับ
พี่เองยังไม่รู้จักเลย มารู้จักไม่นานนี่เองนะ
ป๊อปปี้ใช่ไหม
มา โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ
มันจะกลายเป็นเสื้ออะไร
เดี๋ยวพี่ไปเก็บเองไอแพดได้แล้วใช่ไหมลูก ได้แล้ว นี่จากที่ไหนเนี่ย โอ้ โมด
เรา
อ่ะ